เอาแล้วครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม Batman Arkham Knight ใน part ที่ 4 แล้ว ความเร็วจาก part ที่แล้วนะครับก็คือ เราแกะหาเบาะแสของ Scarecrow นั่นเอง โดยการตรวจสอบวิเคราะห์สารพิษของ Scarecrow นะครับที่ให้ Oracle ตรวจนั่นเอง แล้วก็พบว่ามันอยู่ที่ ริมของเมือง ริมเมืองหน่อย โอ้โหเรียกรถมาทีเดียวนี่ต้นไม้นี่พังระเนระนาดเลย อีก1,000 กว่าเมตรครับ ประมาณ1 กิโล ตอนนี้เรารู้แล้วว่า Scarecrow ผลิตสารพิษที่ไหน เฮ้ยหลีกไป เราจะไม่ชนคนนะครับเพราะว่าจะมีระบบไฟฟ้าเป็นระบบป้องกันตัวอยู่ของรถแบ็กแมนนั่นเอง เพราะฉะนั้นแบ็กแมนจะไม่มีวันฆ่าใครเด็ดขาด นั่นคือคำยึดมั่นของแบ็กแมนนั่นเอง เอาละมาถึงแล้วโอ้โหเร็วมาก drift โชว์ด้วย จิมกอร์ดอนมาสมทบจริงๆด้วย
Any word from inside?
ข้างในมีอะไรไหม ไม่ เลย
We think there's a skeleton crew left in there, but they're not responding and the facility's locked down.
เราคิดว่า ยังมีพวกคน งานอยู่ในนั้นนะแต่ไม่มีใครตอบ กลับมาเลยแล้วก็ ถูกล็อกไว้ด้วย
If they're still alive, I'll find them.
ถ้าพวกเขายังอยู่ฉันจะหาตัว
They should be able to tell us what Scarecrow's up to.
ให้เอง พวกเขารู้ว่า Scarecrow อยู่ที่ไหน
What the hell?
อะไรวะนั่น เครื่องบินใครวะ เฮ้ยคนที่อยู่ข้างในนั้นเหมือนแบ็กแมนเลย มันคือใคร หุย
Come on, let's go!
เอ้ย
Move!
เร็วเร็วเร็วหลบหลบ
Take cover!
เฮ้ยมันทำลายสะพานด้วยว่ะ คิดเหรือว่าแบ็กแมนจะกลัวนะฮะ ก็แค่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไม่ทราบไฟ ได้เวลาตายแล้วไอ้แก ใครตายกันแน่
He has nothing left to fear.
ความตายไม่ใช่สิ่งที่เขากลัวหรอก
Keep him away from Ace Chemicals.
ล่อเขาออกไปจาก ACE Chemical
Your vengeance will come.
แล้วนายจะได้ล้างแค้น
This ends tonight.
คืนนี้มันจะต้องจบลง อ๋อมีรถถังด้วย รถถังที่ไม่มีคนขับนะครับเพราะฉะนั้นเราทำลายได้ เฮ้ยหลบหลบที่วิ่งวิ่งวิ่ง ต่อให้เก่งแค่ไหนเราก็ต้องหลบกระสุนนะครับ
Friend of yours?
เพื่อนนายเหรอ
Stay here.
รอ นี่นะ
I'll go find out.
ฉันจะหาทางเอง เราต้องเข้าไปใช่ไหม ข้างบนเกาะได้ นั่นไงข้างบน ตอนนี้เราต้องหาคนงานนะครับ นี่ไง ACE Chemical เป็นโรงสารเคมีนั่นเอง เอาไว้ทำสารเคมีอะไรพวกนี้ โอ้โหทำไมพวกมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
Oracle,
Oracle
whoever this guy is, he's assembled an army.
ไอ้นี่มันเป็นใคร
I need a name.
เขามีกองทัพ
Right.
ฉันอยากได้ชื่อ
We've got something here from a Black Ops team operating in Venezuela.
เอาละ เราได้ข้อมูลจากทีมของ Black Ops
They discovered a hidden training facility housing soldiers bearing the same insignia.
ใน เวซู ล่า พวกเขาเจอที่ฝึกทหาร ลับที่มีเครื่องหมายเหมือนกันไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
There's nothing but speculation on their commander, though.
นะแต่มีคนสั่งการคน เดียวกัน
The only thing sources agree on is his name.
เขาบอกว่าเขาชื่อ
The Arkham Knight.
Arkham Knight
The Arkham Knight.
เหมือนชื่อภาคนี้เลยนะเนี่ย
Hack into their comms. I need to know what they're planning.
แฮกการสื่อสารเขา
Anything else?
ฉันอยากจะรู้แผน ของเขา
There's a crew of Ace Chemicals workers left on site.
มีคนงานติด อยู่ข้างในนั้น
They'll be able to help us track down Scarecrow and locate his bomb.
พวกเขา ช่วยเราหาระเบิดนั่นได้
I need to find them.
ฉันต้องการหา
Each worker will be carrying a unique ID chip.
พวกเขาแต่ละคนจะมี ID ต่างกัน
If I can access their personnel records, I'll be able to track them.
ถ้าฉัน เจาะเข้าไปได้แล้ว ก็ ฉันก็จะหาตัวพวก
There's a security terminal and a booth near your location.
เขาได้ มีที่รักษาความ ปลอดภัยอยู่แถวนั้น
Try there.
ลองดูแล้วกันนะ ให้เราลองดูเองใช่ไหม ต้องหาคนงานนะครับ อันดับแรก เราต้องค่อยๆไปก่อน ขอใช้โหมดสแกนแป๊บ นั่น ไง
There were 5 soldiers,
มีทหารทั้งหมด
each one armed and dangerous.
5 คน อาวุธครบมือ เลย
Before I can access that terminal, I'll need to take them down.
เราต้องจัดการ ให้เสร็จ เราถึงจะแฮ็กได้ ฟังนะ สแกโบ บอกฉันว่า เราใกล้ทำสารพิษเสร็จแล้ว แล้วการอพยพรอบสุดท้ายเนี่ยจะเริ่มภายในอีกครึ่งชั่วโมง โอ้มันจะทำกันเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ตรงนี้มีประมาณ1ตัว จัดการไอ้ตัวแตกแถวก่อนครับ นั่นคือคำมั่น โอเคลงไป
Sure looks like it.
หมอบ รัดคอ เรียบร้อย เสร็จไป1ตัวครับ
Coming over the horizon, blowing the
ไอ้2ตัวนี้อยู่ด้วยกัน งั้นเราจัดการไอ้ตัวแตกแถวก่อน
One of the choppers in. I need something
เอาละ
Damn fashions.
ปั๊บ ไม่เห็นหรอก
Still don't feel too hot.
ตัวแตกแถว
Sucks.
หวัดดีจ้า
Biggest operation
หาใครอยู่เหรอ หลับไป
outside a damn chemical plant.
คุณจะไม่ตาย คุณจะสลบอยู่เฉยๆ
This way. Maybe we can have some
รู้สึกว่ายังมีอีกคนนึง ค่อยๆย่องด้านหลังครับกำลังดูอาวุธอยู่เลยเฮ้อ เขากำลังชมอาวุธอยู่เลย ต่อไปอีก2คน เอาไงดี เฟียมันติ takedown 2คนได้ไหม เดี๋ยวก่อนดีกว่า ขึ้นนี่ก่อน โอเค เราต้องอย่าให้มันรู้ตัวนะครับ อ้อมไปด้านหลังหน้าทางจะได้นะ
Ever get the feeling we've been stationed just a little too close to the blast site?
เฟียมันติ takedown ไหมเรียบร้อยทีเดียว สังหาร 2 double kill
It's safe to access the terminal.
นี่ไง เจอละ
Let's see if Oracle was right.
มาดูกันซิว่า Oracle อ่ะพูดถูกไหม
Data connection active. Data decrypting.
เอาละ connect ได้แล้วกำลังถอดรหัส
Someone needs to upgrade their security protocols.
มีคนอยากจะอัปเกรดระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่นะเนี่ย โอเค เรียบร้อย
Oracle, I've got the ID codes.
Oracle ฉันได้ ID ของ พวกเขาแล้ว
If I reach a high vantage point, I can use the bat scanner to locate the workers.
ฉันจะเข้าไปที่สูงๆสักหน่อยนะ จะได้ใช้ Bat Scanner หาตัวพวก
Okay, I marked the tallest structure in the area on your map.
คนงาน โอเคฉันคิดแผนให้คุณแล้วแหละ
Try not to fall.
ฉันติ๊กไว้ในแผนที่แล้วนะ อย่าพลาดล่ะ ขอบใจมากเลย นั่นไงที่สูงๆ เกาะ ดีตัว ป๊าบ ไปอีกขั้นนึง โอเค ถึงแล้วครับ
This is perfect.
ที่สูง
I can release the bat scanner and search for the workers.
วิวดีเลย นะเนี่ย ใช้ Bat Scanner แล้วจะค้นหาพวกคนงานได้ คนงานเมื่อกี้เห็นตัวเลขนะครับ มีทั้งหมด 5 คนด้วย กัน
I've managed to intercept some radio traffic between Scarecrow and this Arkham Knight.
โอเค ฉันจัดการ รบกวนสัญญาณการสื่อสารของมันแล้ว ระหว่าง Scarecrow กับ
Relaying it to you now.
Arkham Knight นายจะได้ยินทุกอย่างเลย ฉันจะจัดการมัน ทนายสั่งมา
It will come.
เราจะจัดการเขาแน่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เรารอนานขนาดนั้นไม่ได้หรอก แบ็คแมนจะต้องตายคืนนี้
Why do you hate him so much?
ทำไมนายถึงเกลียดเขานักล่ะ
You can never understand.
นายไม่มีทางเข้าใจหรอก
Your revenge is at hand. This is his last night.
นายจะได้ล้างแค้นแน่คืนนี้
Any idea who the Arkham Knight is? Sounds like the two of you may have some history.
นายไม่รู้เห รอว่า Arkham Knight เนี่ยคือใคร ฟัง ดูเขาเหมือนรู้จักนายเลยนะ
I've made a lot of enemies.
ฉันก็มีศัตรูหมดทุกภาคนี่แหละ ใครๆก็มีคนเกลียดแบ็กแมนนะครับ ตอนนี้เราหาคนงานได้3คนแล้ว อีกคนอยู่ไหนเนี่ย นี่หรือเปล่า ใกล้ๆ ต่อไปหาอีกคนนึง เอ๊ะ ตรงนี้มีคลื่น 5 คน ครบครับ
It worked. There are 5 ID markers showing up within the facility.
ได้ผล แฮะ คนงานทั้งหมด 5 คน
Let's hope they're still alive.
ได้ละ หวังว่าพวกเขาจะยังมีชีวิตอยู่นะ โอเค เอาแบ็กแมน โอ้ เอาละ พร้อมละ เดี๋ยวขอ up skill ก่อนนะครับ มีทั้งหมด5 point ด้วยกัน Combat เอาไงดี นี่ครับ Super Stun เลย O O O แล้วก็สี่เหลี่ยมถีบปิวเลย แล้วก็อันนี้เป็น skill พื้นฐานนะ สี่เหลี่ยม X ครับ จับอาวุธ ดู Batsuit ดีกว่าครับ เกาะกันกระสุน 50% จัดไป โอเค หมดเรียบร้อย 5 point เราต้องไปหาคนใกล้ๆก่อน นี่ไง 200 เมตร ไปทางหลังคาดีกว่านะ แบ็กแมนต้องหลังคาเท่านั้น เราจะ drop ตัวตรงหลังคากันนะครับ โอเค
Don't worry, it's nothing. Just a glitch.
นี่ไงเจอแล้ว เฟีย multi takedown ได้ไหม จัดไป 1 ตัว ใกล้ๆ 2 ตัว ตัวนั้นกำลังเล็งปืน เรียบร้อย มานี่ เอาไฟ เอาหลอดไฟไปกิน เหลือเองตัวเดียวแล้ว เรียบร้อยครับ รวดเร็วมากอะ ยังไง คนงาน คนงานนิ่งเลยครับ
Oracle, they've killed one of the workers.
Oracle พวกเขาฆ่าคนงานไปคนหนึ่งแล้ว ให้ตายเถอะ
We've got to stop them.
เราต้องหยุดเขาให้ได้นะ
Listen,
ฟังนะ ฉันจะจัดการ
I've managed to hack into the militia comms network.
แฮ็กระบบการสื่อสาร network ของเขา
You'll be able to listen in on any channel I broadcast from now on.
เราสามารถฟังเขาได้ทุกอย่างทุกช่อง เลย ตอนเนี้ย
Thanks, Oracle. I found a way to get the Batmobile into the compound.
ขอบใจมาก Oracle ฉันจะหาทางเอา Batmobile เข้ามาที่ นี่นะ
They'll pay for this.
เราจะจัดการไอ้พวกนี้ทั้งหมด
All of them.
พวกมันต้องชดใช้ มันฆ่าคนงานอ่ะ เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ย โอเค เปิดประตูครับ เอา Batmobile เข้ามา
Gates open. Time to bring in the car.
ประตูเปิด แล้ว ได้เวลาเอารถเข้ามาแล้ว กดล่างค้าง control จากระยะไกล จัดไป
Main gate's open, get ready.
เข้าสู่โหมด battle เจ๊พร้อม ฉันจะให้รางวัลกับนาย ฉันจัดการแบ็กแมนได้
Sir, we'll crush him.
พวกเรามี รถถังสนับสนุนเป็นพันล้าน
Gotta love your optimism. Your 60mm cannon will penetrate these heavily armored units, but it'll take a few direct hits to destroy them.
พันล้านดอลลาร์เลย นะ รักพวกนี้ จริงๆเลย แต่ปืน 60 มิลลิเมตรเนี่ย จะทำให้พวกมันรู้ซึ้งมั่ง Buster Burner แบ็กแมนมาแล้ว นี่เหรอพวกมันอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อย 2 คันแล้ว 3 ไหนอีก หลบหลบหลบเอาปืนเกาะเข้าไป ปืนยางปืนยางปืนยางรัวเอาไปเลย 4 นัดรวด
Sir, he punched through the armor, just like you said.
ท่านครับ แบ็กแมนฝ่าด่านของเรามาได้ตามที่ท่านบอกเลย มันกำลังจะไปหาตัวประกัน มันกำลังดักฟังเราอยู่
You are listening.
เราต้องติดต่อกันให้น้อย แกฟังอยู่ใช่ไหมล่ะแบ็กแมน แล้วก็ฟังนี่นะ
To all embedded units in Gotham.
ทุกหน่วยในก็อตแทมได้เวลาทำงานแล้ว ทุกคนมีหน้าที่เคลื่อนทัพเข้ามาที่นี่ แล้วก็ล้อมเมืองนี้ไว้ เราต้องการให้คนทุกซอกทุกมุม เมืองนี้จะเป็นของเราภายใน1 ชั่วโมง คิดเหรอว่าจะทำได้นะฮะ ตอนนี้เราต้องมานี่ก่อน เฮ้ย ทางขึ้นทางนั้น เราขึ้นไม่ได้นี่หว่า อ๋อ ต้องไปยกเคข้างบนก่อน โอเค ใจเย็นนะ ใช่ ฉันแบ็กแมน มาเลยเข้ามา ไม่ต้องใช้ปืนครับ คุยกันดีๆได้ ผมยังใช้มือเปล่าเลยเนี่ย ฮะ หลับไป อย่า ไม่ต้องใช้ปืนนะ ใจเย็น หมดยัง น่าจะหมดแล้วล่ะ เฮ้ย อะไรอะ นินจาเหรอ มาแค่นี้คิดว่าจะคณามือเหรอครับ เข้ามาเลย หลบได้ ต่อย กลับไป อันนี้อะไร มาดิ ใครจะเข้ามา แก2 ตัวเหรอ เฮ้ย โอ้โดนจนได้ เฮ้ย ล้วงหมัด เดี๋ยวสิ ใจเย็น เฮ้ย หลบ หมัด รัว รับหมัดก่อน โอเค ด้านหลังเข้า ไหนอีกไหนอีกไหนอีกนี่เตะ หมายมาเข้ามาจากเคาน์เตอร์ เรียบร้อย สวย ไอ้พวกนินจานี่มันมาจากไหนกันวะ น่าจะเป็น ลูกทีมของ Arkham Knight โอเคยกเคน ไปต่อรถนะครับ โอเคลงตรงนี้ น่าจะได้แล้วแหละ ออกเลย เราก็ต้องไปขึ้นรถนะ หรือควบคุมจากระยะไกลก็ได้ นี่ไง สุดยอด น่าจะขึ้นตรงนี้ได้แหละไปเลย After Burner ขึ้น เอาให้ถึง โอ้ยแบ็กแมนมาพอดี <coughs> เขาเรียกว่าการขึ้นกลางอากาศนั่นเอง
Rattler forces engaged in the loading bay.
<coughs> เฮ้ย มันพวกมันอีกแล้ว
Diamondbacks in support.
โอ้โหรถถังคันใหญ่ มีรถถังคันใหญ่ด้วยเหรอ กด X อ๋อมีการดอสมีการดอสศพ อย่างนี้ก็หมูแล้วดอส ยิง ดอส ยิงดอสศพ กอกเข้าไปดอสศพ อย่างนี้ก็สบายแล้วดอสศพ จ่อๆเลยดอสศพไม่หลบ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 ไม่ทันหลบ ตรงนี้อีกคันนึง เดี๋ยวด้านซ้าย ไอ้นี่ตัวใหญ่ ไอ้นี่ตัวใหญ่ เรียบร้อย หมดหน้าที่
The tanks can barely touch Alpha Target's vehicle.
ท่านครับ
Offensive capability way beyond expectation.
มันจัดการเรา เรียบเลยเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วแบ็กแมนครับ ตรงนี้ดึงได้เหรอ จัดไป อะไรดึงได้เราก็ดึง
We've got more.
นะเรียบร้อยแล้วไงต่อ
But not here. Not right this second. What if he comes up here?
เราต้องลงแล้วใช่ไหม
I'm not scared. Let him come. He thinks he's the big man.
คนงานอยู่ด้านบนครับ
He's not.
แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วกัน
What do we do?
ค่อยๆ
Wait. For what?
มันอยู่ตรงนี้กัน
Exposed here. He's gonna pick us off one by one, just like the others.
ขึ้นด้านบน นี่ไงมีกระจกอยู่ตรงนี้ เฟียมันติ takedown ได้ไหม
Survive long enough to see phase two.
ขอเฟียมันติ takedown ได้ไหม
Afraid of the bat. Tank or no tank.
ไม่ได้ก็ลงไปอย่างนี้แหละ
He's coming for us.
ทุบไปเลย มาแล้ว จ้า หวัดดี I am Batman จ้า เราจับอาวุธมันได้โอ้ฟาดโอ้โหแบ็คแมนก็ใช้อาวุธได้นะครับ นะตราบใดที่ไม่ฆ่าใคร เอาไปไหนแล้ว น่ะ combo กับอาวุธ สุดยอด level up อีกแล้วแต่เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าเราต้องใช้อุปกรณ์ นี่ไง ฉีกตรงนี้ ฉีกสเปรย์ เหมือนภาคที่แล้วนะครับ ผมก็ชอบนะอันเนี้ย เนี่ยเป็นรูปค้างคาวครับ ตูมเรียบร้อย ไปเข้าไป ไหนดูหน่อยสิ เฮ้ยคนงานอย่าบอกนะว่าตายอีกแล้วอะ
That's two dead workers now.
มี2คนแล้วเนี่ ยที่ตายเนี่ย
I should have stopped this.
ฉันต้องหยุดมันให้ได้ มันฆ่าคนน่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
Batman,
แบ็กแมน
look, I've been talking with Robin.
ฉันพูดกับโรบินแล้ว นะ
I really think you should consider letting him help you.
ฉันคิดว่านาย ควรจะ พิจารณาให้ เขาช่วยนะ
You're up against an entire army.
พวกมันมีเป็น
She's right.
กองทัพเลยนะเธอพูดถูก
We're a team.
นะเราเป็น
This city needs both of us.
ทีม เมืองนี้ต้องการเราทั้งคู่
I can handle it, Robin.
ฉันบอกไป แล้วนะโรบินฉันบอกนายแล้ว
I've told you what you have to do.
ว่านายต้องทำอะไร
Now do it.
This can wait.
ทำไปซะ เรารอได้ นะ
No, it can't.
ไม่ เรารอไม่ได้
You know what's at stake. I need you to stay focused, or things will get worse.
นายก็ รู้ นายต้องมี สมาธิ
Much worse.
มันอาจจะแย่ลงได้ เข้าใจไหม
You shouldn't be so hard on Ted.
เขาแค่อยากจะช่วย น่ะ
He only wants to help.
นายไม่น่าพูดแรงๆกับเขาเลยนะ
Don't let your feelings for him cloud your judgment.
อย่าให้ปล่อยความรู้สึกมา ครอบงำเธอได้
You think I want him out there in harm's way?
ฉั
I'd rather he stayed out of it.
นก็ไม่อยาก ให้เขาทำหรอก
But he could help you.
เขาอยากให้เขาอยู่ห่างด้วยซ้ำ
If Robin can't save those people,
แต่เขาอยากช่วยคุณนะ
the fallout will be every bit as dangerous as Scarecrow's bomb.
ถ้าโรบินช่วยผู้คนพวกนั้นไม่ได้แล้วก็ นะ มันจะแย่กว่าระเบิดของสแกโคซะอีก ดูเหมือนพื้นข้างล่างนี่จะมีรอยแตก ฉีดเลย มันฉีกข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วก็ฉีดด้านข้างก็ได้ ตูม ลง เป็นแก๊สพิษอีก เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ส่วนมากไอ้ตู้พวกนี้มันจะให้เราฉีกได้เหมือนกระดาษเลยทีเดียว ดึงสายไฟครับ แล้วก็ต่อสายตรง ต่อไปก็เราก็ต้องฉีดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงไหนมีรอยแตกแบบนี้แสดงว่าระเบิดได้นั่นเอง โอเค เกือบกระเด็นใส่หน้าอันสุดหล่อ ไปที่แบทโบบิล ดึง ลาก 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 ลากมา ลากมา โอเค เรียบร้อย กลับที่แบ็กแมน แล้วไงต่อ เราดึงสารพิษพวกนี้ได้แล้วก็เข้าไปทางนี้ได้ นั่นไง ว่าละ สไลด์เลย สไลด์ไม่ได้เหรอภาคนี้ เฮ้ย คนงาน
That's three dead now.
3ศพแล้วเนี่ย
These animals are going to pay.
ไอ้คนพวก นี้ต้องชดใช้
We'll stop them.
เราจะหยุด เขา
We always do, right?
เราทำมาตลอดใช่ไหม ใช่ ถูกต้องแล้ว อันนี้อะไร ฉีกได้ เจอตู้อย่างนี้ต้องฉีกให้หมด แกะสายไฟแล้วก็ต่อสายตรง เรียบร้อย นะ เปิดแล้ว ข้างล่างนี่ โอ้โห ลึกขนาดนี้ โย่ อย่าตกนะ เกาะนี้อยู่ภายใต้การควบคุมเราแล้ว หอคอยแล้วก็จุดตรวจเดินหน้าเต็มกำลัง เราจะโจมตีเมืองตรงกลาง เดี๋ยวนี้ ฉันต้องการให้พวกนายมาสมทบ มานี่สิ แบทโบบิล อ๋อตรงนี้มีอันนี้อยู่ หรือเปล่านี่ไง เดี๋ยวนะ ยิงได้ปะ นั่นไงยิงได้แล้วก็ใช้ power vis ถอยนะครับ เป็นการแบบดึงลิฟต์ข้างล่างมาเพราะเราจะไปด้านล่างนั่นเอง เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับที่ข้างล่างมันลึกๆนะนั่นแหละคือลิฟต์มันไม่มีนั่นเอง ลิฟต์มันพัง เราก็เลย ต้อง
This is as high as the elevator will go.
ดึงไว้ดึง ไว้ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ไปขึ้นลิฟต์ คนงานอีกคนนึงอยู่ด้านล่างนะครับ ลงลงลง โอเคเปลี่ยนโหมดเป็น Batmobile ค่อยๆหย่อน นะทำดีครับมีสแกนด้วย เดี๋ยวลองออกดู ถึงแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยพวกมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยแกนะ มานี่เลยอย่าอย่าครับ มีตัวประกันอยู่ข้างในจริงด้วย โอเคเราขึ้นท่อข้างบนดีกว่า ฉันต้องการให้นายมีมารยาทสักหน่อยนะ อย่าทำผม มันซ้อมตัวประกันน่ะแม่งเอ้ย
So here's what I don't get. Night guy shows up
โอเคมีท่อตรงนี้ต่อ
army this size.
ตอนนี้มันกำลังทรมานตัวประกันนั่นเองเราจะไม่ยอม ตัวประกันมีทั้งหมด5คนนะครับตายไป3เหรอ3หรือ2น่าจะ2นะ โอเคมีท่อตรงนี้ เฟียมันติเทคดาวได้ จัดการเลยไม่รอแล้ว ชีวิตคนสำคัญ แกด้วยไอ้นินจา โอ้โหยังเหลือเยอะเลย ขอจับอาวุธหน่อย นี่นะใช้อาวุธมั่งพวกแกใช้กันเยอะแล้วฉันใช้มั่ง เอาไป เฮ้ย มีพวกนินจาเดี๋ยวเอานี่ไปเอากล่องนี่ไป เป็นคนเคลื่องข้าวเคลื่องของไปแล้วแบ็กแมน อย่าหลบดิเฮ้ยอย่าหลบ อย่าหลบ ตบซ้ายตบขวาหน้าหลังไอ้พร้อม นอนให้พร้อมเพรียง เอาละคุณปลอดภัยแล้วนะ
You're safe now.
นายปลอดภัยแล้วตอน
You don't know the half of it, Batman.
นี้ไม่คุณไม่รู้อะไรหรอกแบ็กแมน
Stay calm and tell me what you know.
บอกฉัน มาว่านายรู้อะไร
We've been running the plant for hours. They brought in trucks,
พวกเขามีแผนนะ
weapons, soldiers, shipments of hazardous materials.
แล้วก็รถถังอาวุธกับพวกทหาร
They knew exactly what they were doing.
เมื่อชั่วโมง ก่อนมันมาโจมตีโรงงาน
He's producing his toxin on a massive scale.
มันกำลังผลิตสารพิษกันอยู่
It's bad. Real bad.
มัน แย่กว่านั้น
We're talking about a gas cloud that could cover the entire eastern seaboard.
เขาจะใช้แก๊สปกคลุมทั้งเกาะ เลย
Where do I find Scarecrow?
เราจะหาสแกโคได้ที่ไหน
I got no idea.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
All I know is he's moving ahead with his plan and he's got a whole freaking army backing him up.
ผมรู้แค่ ว่าเขามีแผน แล้วเขาก็มีกองกำลัง
We're screwed, Batman.
อยู่เยอะแยะเลย เขาน่ากลัวมากเลยแบ็ก
I'll stop him.
แมน
First, I'm getting you out of here.
ผมจะหยุดเขาเอง
Get to the elevator.
อย่างแรกเราต้องออกมาจากที่นี่ไปรอที่ลิฟต์ไป
Have you found Scarecrow?
หาสแกร์โคเจอ ไหม
Not yet. It's worse than we thought.
ยังเลย
How much worse can it be?
แย่กว่าที่คิดนะ แล้วแย่แค่ ไหนเหรอ
He's building a bomb big enough toxin. Take your men and get out of here.
เขาสร้างระเบิดขนาดใหญ่ไว้
Head to GCPD and lock it down.
รีบ พาคนของนายกลับไปที่กรมตำรวจ GCPD
Keep everyone inside.
แล้วก็ล็อก ซะอยู่แต่ข้างใน
I'll get my men off the streets, but I'm going nowhere.
นั่นไว้ ฉันจะบอกคนของฉันให้นะ
You bring anyone you find to me.
แต่ว่าฉันจะไม่ไปไหนจนกว่านายจะเอาคนมาให้ฉันจิม
Jim, it's too dangerous.
นี่นาย
You'll stop him.
หล่อมาก
I know you will.
ฉันจะหยุดเขาเอง ฉันจะทำให้ได้ เอาละครับดูจากเวลาแล้วผมก็ขอจบ part ที่ 4 ไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ไว้ต่อกัน part ที่ 5สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ